สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับตึกวิฑูรย์ หงส์สุมาลกันนะครับ โดยตึกนี้ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน ผลงานการออกแบบของอาจารย์องอาจ ศาสตพันธ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ปี 2552 ตึกนี้ได้รับแรงอิทธิพลมาจากเลอคาบูซิเยอร์ สถาปนิกชื่อดังระดับโลก เลอคาบูซิเยอร์นั้นมีแนวคิดในการใช้รูปเรขาคณิตในการสร้างงาน เนื่องด้วยอาคารแห่งนี้สร้างอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นอาจารย์องอาจจึงได้ออกแบบให้เหมาะสมตามสภาพภูมิอากาศ ในด้านหลังของอาคารมีลักษณะเป็นช่องเปิด นั่นแหละครับ ที่อาจารย์องอาจจงใจ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องแดดโดยตรง โดยครีบจะหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อให้ได้รับแสงแดดในตอนเช้า และอีกที่หนึ่งคือห้อง slope ในปีที่สร้างอาคารอาจารย์องอาจได้คิดรูปแบบการนำเสนอของอาคาร คือการใช้คานยื่น 9 เมตร คานนั้นมีลักษณะใหญ่กว่าคานปกติ โดยคานนั้นจะพุ่งลงไปในดินลึกกี่เมตรผมไม่รู้ โดยด้านหน้าของอาคารจะมีลักษณะเหมือนด้านหลัง ซึ่งมีครีบเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ